สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามช่อง สาระสำราญ ก็ในช่วงเวลาที่มีการเปลี่ยนแปลงต่างๆทางด้าน โหราศาสตร์ทั้งการโคจรย้ายราศี ของดาวพระเคราะห์ ต่างๆอย่างเช่น ราหู ดาวเสาร์ ดาวพฤหัสบดีหรือ เวลาที่มี ปรากฏการณ์ต่างๆ เป็นพิเศษเกิดขึ้นอย่างเช่นการเกิดสุริยุปราคาการเกิดจันทรุปราคา รวมไปถึงเมื่อมีการขึ้น ศักราชขึ้นปีใหม่ ก็มักจะมีผู้สอบถามเข้ามานะครับว่าควรจะต้องปฏิบัติตนอย่างไรต้องไปทำพิธี กราบไหว้บูชาดาวพระเคราะห์ต่างๆหรือไม่ หรือจะต้องเตรียม ข้าวของต่างๆอย่างเช่นของดำ8อย่างไปไหว้บูชาราหู ตามสถานที่ทั้งส่วนที่เป็นวัดหรือเทวสถานต่างๆหรือว่าควรจะต้องทำพิธีสะเดาะเคราะห์ เพื่อแก้ไขดวงชะตาจะดีหรือไม่ หรือจำเป็นจะต้องจ่ายเงินทำพิธีสืบดวงชะตาให้แทน ซึ่งเรื่องของคำถามต่างๆที่ยกมาเป็นตัวอย่างนี้ จริงๆแล้ว ทางผมก็ได้เคยกล่าว ถึงเอาไว้หลายครั้งทางช่องสาระสำราญนี้แล้วนะครับ คือว่ามีความจำเป็นหรือไม่อย่างไร ซึ่งในที่นี้ก็จะไม่กล่าวถึงอีกนะครับเพราะว่าจะทำให้ท่านเสียเวลา หากท่านผู้ใดมีความถนัด หรือว่า เชื่อถือพร้อมที่จะมีค่าใช้จ่ายหรือยอมเสียเวลากับเรื่องเหล่านี้ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ท่าน มีความสะดวกใจสบายใจ สำหรับตัวของท่านเอง แต่เนื่องในวาระโอกาสที่ดีคือในช่วงเทศกาลวันขึ้นปีใหม่ ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ทุกท่านควรจะมีความสุข ทางช่องสาระสำราญจึงขอนำท่านไปร่วมกราบนมัสการพระเกจิอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับซึ่งชื่อของท่านก็ถือว่าเป็น มงคลนาม ก็คือ เราจะไปร่วมกราบนมัสการหลวงปู่ศุขณวัดปากคลองมะขามเฒ่าที่อำเภอวัดสิงห์จังหวัด ชัยนาทก็เพื่อความเป็น สิริมงคลแล้วก็เสริมสร้างความสุข ทั้งทางกายทางใจ ก็จังหวัดชัยนาทซึ่งเป็นจังหวัดใน ภาคกลางก็อยู่ เป็นจุดหมายปลายทางของ ที่ตั้งวัดปากคลองมะขามเฒ่านั่นนะครับก็ถือว่าอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพมากนัก ถ้าเราดูระยะทางก็ประมาณ290ถึง300กิโลเมตรขึ้นอยู่กับว่าเราเลือก จะเดินทางด้วยเส้นทาง สายใดนะครับ ก็ใช้เวลาเดินทางจากกรุงเทพถึงวัดปากคลองมะขามเฒ่าก็คงไม่เกิน3ชั่วโมงก็รวมระยะที่วัดปากคลองมะขามเฒ่าออกจากตัวเมืองชัยนาทไปประมาณ25กิโลเมตร ระหว่างการเดินทางออกจาก กรุงเทพไปยังชัยนาทก็อยากจะขอแนะนำให้ท่านผู้ติดตามช่องสาระสำราญก็ได้ รู้จักกับประวัติของ หลวงปู่ศุข ซึ่งถือว่าเป็นพระเกจิอาจารย์ที่เลื่องชื่อลือนามของจังหวัดชัยนาทหลวงปู่ศุข หรือ พระครูวิมลคุณากรท่านก็มีนามเดิมว่าสุขเกิดใน สกุลเกตเวชท่านเกิดเมื่อวันจันทร์เดือน 4 ปีจอ ก็ตรงกับพุทธศักราช 2390 ปลายรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ท่านเกิดก็ที่บ้านมะขามเฒ่าตำบลมะขามเฒ่า อำเภอวัดสิงห์จังหวัด ชัยนาทนั่นเอง แล้วก็ได้อุปสมบทเป็น พระภิกษุเมื่อปี 2412 ที่วัดโพทองร่าง จังหวัดนนทบุรี แล้วได้ศึกษาพระธรรมวินัยเรียนวิปัสสนากรรมฐานรวมไปถึง เรื่องของเวทมนต์คาถาต่างๆ ต่อมาท่านก็ได้ย้ายไปศึกษาพระปริยัติธรรม เพิ่มเติมที่วัดสามง่ามปทุมวัน จากนั้นก็ยังได้ย้ายไปจำพรรษาอยู่ที่วัดชนะสงครามบางลำพู หลวงปู่ศุขนอกจากท่านจะได้ศึกษาวิปัสสนากรรมฐานจนเชี่ยวชาญแตกฉานแล้วท่านก็ยังได้แสวงหาอาจารย์เพื่อทำการศึกษาการนั่งทำสมาธิจิตเพื่อเพ่งกสิณจนแตกฉานกล่าวกันว่านะครับสำหรับหลวงปู่ศุขแล้ว ท่านเป็นผู้ที่มีจิตใจแน่วแน่แล้วก็มุ่ง การปฏิบัติอย่างจริงจังจนกล่าวได้ว่าท่านเป็นพระภิกษุที่มีพลังจิตกล้าแข็งอย่างยิ่งเป็นพระภิกษุที่เชี่ยวชาญเรื่องกสิณทั้ง4ที่เราเรียกกันว่าอาโปกสิณเตโชกสิณวายโยกสิณและก็ปัทวีกสิณ หรือเรียกได้ว่าชำนาญครบในเรื่องการกสิณทั้งสี่ธาตุก็คือดินน้ำลมไฟ จนเป็นผู้ที่มีความสามารถมีความชำนาญในการแยกธาตุยิ่งกว่าผู้ใด ซึ่งพระภิกษุรูปอื่นๆนะครับบางท่านก็จะ ถนัดในกสิณด้านใดด้านหนึ่งเท่านั้นแต่สำหรับหลวงปู่ศุขแห่งวัดปากคลองมะขามเฒ่าก็เป็นที่เลื่องลือว่าท่านชำนาญ ทั้งสี่ธาตุ เนื่องจากหลวงปู่ศุขมีวัตรปฏิบัติที่ท่านชอบธุดงค์ไปยังสถานที่ต่างๆก็จึงทำให้ท่านได้มีโอกาส ได้พบปะกับพระอาจารย์ต่างๆอีกหลายท่าน ที่หลวงปู่ศุขก็ได้ฝากตัวเป็นศิษย์ในการได้ศึกษาเล่าเรียนพุทธาคมและก็ เวทมนต์ต่างๆเพิ่มเติมอยู่ตลอดเวลา แต่วิชาที่เป็นที่เลื่องลือแล้วก็รู้จักกันดีก็คือวิชาที่เรียกว่าละสายนเวทหรือวิชาการเล่นแร่แปรธาตุซึ่งหลวงปู่ศุขก็ได้ศึกษามาจากหลวงปู่ทับแห่งวัดอนงคาราม จนเป็นที่กล่าวขานว่าหลวงปู่ศุขท่านคือเจ้าแห่งพุทธาคมที่เข้มขลัง ในช่วงปี 2432 ถึง 2435 นะครับ หลวงปู่ศุขท่านก็ได้ ออกธุดงค์จนเข้ามายังเขตจังหวัดชัยนาทซึ่งในสมัยนั้นจังหวัดชัยนาทไม่ได้เขียนด้วยชอช้างไม้หันอากาศยอยักษ์นะครับแต่จะเขียนด้วยไม้มลายและคอช้างยอยักษ์ท่านก็ได้เข้ามาจำพรรษาที่วัดปากคลองมะขามเฒ่าซึ่งก็เป็นวัดที่อยู่บ้านเกิดของท่าน แล้วก็ได้เริ่มทำการบูรณะซ่อมแซมเสนาสนะต่างๆภายในวัดซึ่งได้ชำรุดทรุดโทรมไป ทำให้ชาวบ้านในพื้นที่รอบๆ ก็เกิดความเคารพเลื่อมใส มีความศรัทธาในวัดปฏิบัติ แล้วก็วิชาอาคมที่แก่กล้าของท่าน หลวงปู่ศุขก็จำพรรษาอยู่ที่วัดปากคลองมะขามเฒ่าตลอดนะครับจนท่านมรณภาพ เมื่อ วันที่ 23 ธันวาคม 2466 ก็ตรงกับปลายรัชกาลของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ก็สิริรวมอายุของหลวงปู่ศุขก็ 76 ปีพรรษาก็ 54 เมื่อเราเดินทางเข้าใกล้วัดปากคลองมะขามเฒ่า บนเส้นทางก็จะเรียบไปกับ ลำน้ำสำคัญ ซึ่งลำน้ำนี้นะครับก็มีความสำคัญเพราะทำให้ พระภิกษุรูปหนึ่งกับเชื้อพระวงศ์พระองค์หนึ่ง ก็ได้มีวาสนามาเป็นศิษย์กับอาจารย์กันโดยบังเอิญ จนแม้กระทั่งว่าถึงปัจจุบัน ระยะเวลาก็ ผ่านล่วงเลยไป100 กว่าปีมาแล้วนะครับ พระภิกษุ ที่เป็นอาจารย์ แล้วก็ศิษย์ที่เป็นเชื้อพระวงศ์ท่านนี้ ก็ยังเป็นที่โจทย์ขานและเคารพ เลื่อมใสของคนไทยตลอดมา พระภิกษุที่เป็นอาจารย์ที่ได้กล่าวถึงนี้นะครับก็คือหลวงปู่ศุขแห่งวัดปากคลองมะขามเฒ่า ส่วนเชื้อพระวงศ์ที่เป็นลูกศิษย์ของท่านก็คือพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์หรือที่คนไทยทั่วไปก็จะเรียก พระองค์อย่างง่ายๆว่า กรมหลวงชุมพรหรือเสด็จเตี่ย ก็เป็นที่รู้จักกันดี ซึ่งมูลเหตุที่ กรมหลวงชุมพรได้มาเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่ศุข ก็จากคำบอกเล่าของหม่อมราชวงศ์ อภิเดชอาภากรหลานปู่ของพระองค์ท่านโดยตรง ซึ่งก็ได้รับการบอกเล่าเรื่องราวการพบกันครั้งแรกของหลวงปู่ศุขกับกรมหลวงชุมพร ท่านก็ได้รับฟังจากดร.กระจ่างพันธุมนาวิน ผู้ซึ่งเป็นบุตรของพญาหารกลางสมุทรในขณะนั้นก็ พญาหาญกลางสมุทรก็ยังเป็นนักเรียนในเรือปีสุดท้ายก็ถือว่าเป็นศิษย์ของกรมหลวงชุมพร ซึ่งก็ได้ตามเสด็จกรมหลวงชุมพรไปพักผ่อน โดยใช้เรือกลไฟแล้วก็ลากจูงเรือที่ประทับขึ้นไปตามลำน้ำ เมื่อถึงบริเวณหน้าวัดปากคลองมะขามเฒ่าได้มีการยิงปืนล่าสัตว์ขึ้นแต่ก็ปรากฏว่า ไม่สามารถ ยิงปืนได้นะครับจึงทำให้ คนในเรือก็เกิดความ สงสัยจึงนำเรือเข้าเทียบตลิ่งแล้วก็ขึ้นไปสอบถามจากชาวบ้านที่อยู่บริเวณนั้นก็จึงได้ทราบว่าที่วัดแห่งนี้มีอาจารย์ท่านหนึ่งขลังมาก กรมหลวงชุมพรจึงได้เสด็จขึ้นไปทำความรู้จัก เมื่อเทียบช่วงเวลานะครับที่พญาหาญกลางสมุทร เรียนปีสุดท้ายตรงกับปีพุทธศักราช 2447 ซึ่งก็เป็นปลายรัชกาลของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 นั่นเอง หลังจากที่กรมหลวงชุมพรได้ร่ำเรียนวิชาอาคมต่างๆจากหลวงปู่ศุขซึ่งก็รวมถึงเรื่องของแพทย์แผนไทยต่างๆ ต่อมาก็ได้เสด็จมายังวัดปากคลองมะขามเฒ่า อย่างสม่ำเสมอแทบทุกปี นอกจากพระองค์จะร่ำเรียนวิชาต่างๆ จากหลวงปู่ศุขแล้วนะครับ ก็ยังช่วยบูรณะปฏิสังขรณ์วัดปากคลองมะขามเฒ่า ซึ่งก็ยังคงปรากฏเป็นหลักฐานถึงความเป็นศิษย์กับอาจารย์ระหว่างหลวงปู่ศุขกับกรมหลวงชุมพรมาจนถึงทุกวันนี้ เมื่อเราเข้าสู่วัด ปากคลองมะขามเฒ่าก็จะพบกับ บริเวณภายในวัดนะครับก็กว้างขวางมีความสงบร่มรื่น เราผ่านประตูวัดเข้าไปก็จะมองเห็นว่ามีการจัดเตรียมพื้นที่สำหรับการจอดรถลาต่างๆได้สะดวกซึ่งก็จะมีรถของพุทธศาสนิกชนที่มาจากทุกภูมิภาคทุกสารทิศนะครับ ผมลองดูจากทะเบียนรถก็มีมาทั้งจากภาคใต้ภาคเหนือ ภาคอีสานแล้วก็มีทั้ง รถยนต์ส่วนบุคคลแล้วก็รถบัสโดยสารขนาดใหญ่ บริเวณที่ทางวัดจัดเตรียมเป็นพื้นที่สำหรับการนมัสการรูปหล่อของหลวงปู่ศุขนะครับ ก็ ถือว่าเป็นสถานที่ที่น่าประทับใจมากทีเดียว เพราะว่าทางวัดก็ได้จัดเป็นเก้าอี้ไม้มีพนักพิงเอาไว้สำหรับให้ พุทธศาสนิกชนได้นั่งกราบไหว้บูชาได้ ซึ่งก็เหมาะนะครับกับผู้สูงอายุ หรือคนรุ่นหนุ่มสาวที่นำพ่อแม่ผู้สูงอายุไปกราบนมัสการหลวงปู่ศุข ก็ถือว่า เมื่อได้เริ่มเข้าไปกราบก็จะมีความสุขเลยทีเดียวตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ เพราะว่าถ้าสำหรับผู้สูงอายุแล้วก็ไม่ต้องทนทุกข์ทรมานกับการนั่งบนพื้นแล้วก็ต้องลุกขึ้น ทำให้ท่านก็จะสวดมนต์ภาวนากราบไหว้นมัสการได้ นานโดยไม่ต้องรีบร้อน หลังจากเรากราบนมัสการรูปหล่อของหลวงปู่ศุขแล้วเราก็เข้าไปเดินชมพิพิธภัณฑ์เล็กๆก็เป็นการจัดแสดงเรื่องราวและอัฐบริขารของหลวงปู่ศุข และบางส่วนของกรมหลวงชุมพร ซึ่งพื้นที่บางส่วนก็ได้จัดแสดง ศิลปะวัตถุอย่างพระพุทธรูปเก่าๆข้าวของเครื่องใช้ต่างๆที่มีผู้นำมาถวายไว้กับทางวัด ในบรรดาสิ่งของต่างๆที่มีการนำมาจัดแสดงนั้นนะครับ สิ่งของที่สำคัญที่สุดก็จะจัดวางอยู่ในตู้ใบหนึ่งที่กระจกด้านหน้าก็จะมีป้าย เขียนบอกเอาไว้ว่าเชิญกราบไม้ตะพดหลวงปู่ศุข ซึ่งก็กล่าวกันว่าเป็นไม้ตะพดที่ กรมหลวงชุมพร ท่านได้จัดทำถวายให้กับหลวงปู่ศุข และเป็นไม้ตะพดที่ทางหลวงปู่ศุขก็ได้ใช้เป็นไม้เท้าตลอดมา เมื่อเยี่ยมชมพื้นที่จัดแสดงภายในอาคารแล้วเราก็เดินชมรอบๆบริเวณวัดด้านนอกอาคารซึ่งก็มีทั้งพระอุโบสถ มณฑปแต่ก็น่าเสียดายนะครับว่า ในวันที่ผมเดินทางไปนั้นก็ไม่ตรงกับ ช่วงเวลาที่ทางวัด เปิดให้เข้าชมภายใน พระอุโบสถซึ่งโดยปกติก็จะเปิดในช่วงเวลาที่ มีงานสำคัญเมื่อถึงตรงนี้แล้วก็ขอเล่าเรื่องราวของ ภาพเขียนฝีพระหัตถ์ของกรมหลวงชุมพรเอาไว้สักหน่อย ซึ่งภายในอุโบสถภาพเขียนจิตรกรรมฝาผนัง ที่พระองค์ท่านเขียนไว้ก็จะเป็นเรื่องราวในพุทธประวัติ ตอนที่เรียกกันว่ามารผจญ ซึ่งฝีพระหัตถ์ของกรมหลวงชุมพรนั้นก็เขียนร่วมกับคณะลูกศิษย์ที่ศรัทธาในตัวพระองค์ท่านเป็นภาพจิตรกรรมฝาผนัง ซึ่งก็เป็นที่กล่าวกันว่านอกจากจะมีความสวยงามแล้วนะครับก็ยังซ่อน นัยยะสำคัญของชีวิตพระองค์ท่านเอาไว้ด้วย รวมทั้งยังแฝงถึงพระอารมณ์ขันของพระองค์ท่านด้วย ซึ่งนัยยะสำคัญในชีวิตที่กรมหลวงชุมพรท่านได้ซ่อนเอาไว้อย่างลึกซึ้งในภาพจิตรกรรมฝาผนังภายในพระอุโบสถของวัดปากคลองมะขามเฒ่าแห่งนี้ ก็คาดว่า ช่วงเวลาที่พระองค์ท่านเขียนภาพจิตรกรรมนี้น่าจะเกิดขึ้นในช่วงของปี 2454 จนถึงในช่วง 2460 ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่พระองค์ท่านต้องออกจากราชการกลายเป็นเรียกว่าทหารกองหนุน เป็นช่วงเวลาที่พระองค์ท่านมีความรู้สึกว่าทรงตกต่ำเสื่อมถอยจากลาภยศ สรรเสริญ ดังโลกธรรม8ที่พระพุทธเจ้าทรงสอนเอาไว้ จึงสันนิษฐานว่าพระองค์ท่าน จึงเลือกเขียน ภาพพุทธประวัติตอนมารผจญซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ พระพุทธเจ้าหรือขณะนั้นยังเป็นเจ้าชายสิทธัตถะทรงบำเพ็ญเพียรเพื่อแสวงหาทาง หลุดพ้นดังเช่นชีวิตของพระองค์ท่านในช่วงเวลานั้นนั่นเอง ในภาพจิตรกรรมฝาผนังก็มีนัยยะแสดงถึงช่วงเวลาที่ ตกต่ำของพระองค์ท่านและบรรดา ศิษย์ต่างๆที่ติดตามมาร่วมเขียนภาพจิตรกรรมนี้ คือบริเวณที่มีข้อความระบุรายนามของผู้เขียนภาพนั้น นอกจากจะมีพระนามของพระองค์ท่านแล้ว รายนามของผู้ร่วมคณะที่ เขียนภาพจิตรกรรมนี้ก็จะระบุเป็นชื่อสามัญคือชื่อธรรมดาเท่านั้น จะไม่มีการระบุนามตามยศถาบรรดาศักดิ์หรือราชทินนามที่ได้รับเลยแต่อย่างใดนะครับ อย่างเช่นมีระบุเอาไว้ว่าชื่อนายเทียบ ซึ่งก็สันนิษฐานกันว่าน่าจะหมายถึงพญาฤทธิรุตคำรณหรือ ที่ระบุว่านายลังสีก็สันนิษฐานว่า น่าจะมาจาก หมื่นชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ที่เป็นเจ้ากรมประจำพระองค์ ในแง่พระอารมณ์ขันของ กรมหลวงชุมพรที่ มีแฝงอยู่ในภาพ จิตรกรรม พระองค์ก็ได้ สอดแทรกพระอารมณ์ขันเอาไว้ในตอนที่ พระพุทธเจ้า ทรงเอาชนะมารได้แล้วก็มีพระ แม่ธรณีบีบมวยผมทำให้เกิดกระแสอุทกทานหรือกระแสน้ำหลากไหล พัดพาทับของพญามารไปนั้น ในกระแสน้ำถ้าท่านสังเกตดีๆนะครับเราก็จะเห็นเป็นขวดวิสกี้ลอยตุ๊บป่องอยู่กลางกระแสน้ำ แล้วก็ยังมีภาพของ ลิงที่ใส่นาฬิกาเดินโซซัดโซเซ โดย ระหว่างแขนก็หนีบเอาขวดวิสกี้อยู่ด้วยนั่นเอง นอกจากในแง่ของอารมณ์ขันแล้วเรื่องของฝีพระหัตถ์ก็ได้รับการยกย่องยอมรับอย่างสูง เช่นในภาพตอนที่ฤาษีปัญจวัคคีย์ ก็เห็นว่าเจ้าชายสิทธัตถะเลิกการทรมานตัวเอง แล้วหันมาทานอาหารเป็นปกติ กรมหลวงชุมพรท่านได้ลงฝีพระหัตถ์ให้เห็นถึงใบหน้าของ ฤาษีปัญจวัคคีย์แต่ละท่านที่แสดงออกทางอารมณ์ ที่เด่นชัดมาก มีทั้งหัวเราะเย้ยหยันแสดงท่าทางเหยียดหยาม ต่อเจ้าชายสิทธัตถะอย่างชัดเจน ปัจจุบันนะครับภาพจิตรกรรมฝาผนังภายในพระอุโบสถของวัดปากคลองมะขามเฒ่าชุดนี้ ซึ่งมีอายุยาวนานเกิน100 ปีมาแล้ว ก็เพิ่งจะได้รับการอนุรักษ์โดยเจ้าหน้าที่ของทางกรมศิลปากร พุทธศาสนิกชนท่านใดนะครับหากมีโอกาสก็ต้อง เข้าไปเยี่ยมชมกันดูได้นะครับ นอกจากนี้พื้นที่ด้านหน้าวัดซึ่งหันหน้าออกไปยังฝั่งแม่น้ำนั้นทางวัดก็ กำลังจัดสร้างวิหารที่ประดิษฐานรูปหล่อของ หลวงปู่ศุขขนาดใหญ่ซึ่งก็ยังดำเนินการไม่แล้วเสร็จแต่ก็สามารถเดินชมได้ หรือท่านอาจจะเดินออกมาริมฝั่งแม่น้ำด้านนอกบริเวณวัด และมองเข้าไปยังพระวิหารก็จะมองเห็นความงดงามของ พระวิหารและรูปหล่อของหลวงปู่ศุขได้ถึงแม้จะยังไม่แล้วเสร็จก็ตามนะครับ หลังจากเราได้เดินชมรอบบริเวณวัดแล้ว เมื่อเราจะเดินกลับมายังบริเวณที่จอดรถก็จะมีอาคารสำหรับผู้ที่ สนใจเช่าวัตถุมงคลต่างๆของทางวัด เรื่องราวที่น่าประทับใจภายในอาคารนี้ก็มีอยู่2เรื่องนะครับที่ผมได้ไปเจอมา เรื่องแรก ไม่ว่าเราจะเลือกชมวัตถุมงคลรุ่นใดแบบใด หรือวัตถุมงคลนั้นมีเรียกว่าค่าเช่าบูชา เท่าไหร่เมื่อชมแล้วจะขอเปลี่ยนไปชมรุ่นอื่นแบบอื่น
อ๋
ก็ทางเจ้าหน้าที่ของทางวัดก็จะมีความกระตือรือร้นมีความยินดี
อ อันนั้นตัว ตั้งโชว์ใช่ไหม ดูนิดนึง
ที่จะนำเสนอเปลี่ยนให้ท่านชมได้ตลอดเวลาทั้งที่จริงๆแล้วในช่วงที่ไปนะครับก็มีพุทธศาสนิกชน เข้าไปเยี่ยมชมให้ความสนใจวัตถุมงคลกัน
แต่สวยนะ
มากเลยทีเดียวก็ตาม
ทำไมหน้าตา
เรื่องที่สอง
โอ้พอตั้งพอหน้า
เมื่อท่านเลือกวัตถุมงคลที่จะเช่าบูชาได้แล้ว ไม่ว่าวัตถุมงคลนั้นนะครับจะมีค่าเช่าบูชาเท่าไหร่
โอ้แต่พอเงยหน้าขึ้นดูจะดุดุ <laughs> พอก้มแล้วดู
เจ้าหน้าที่ทางวัดก็จะไม่รับเงินสดจากท่านโดยตรง แต่จะแจ้งให้ท่านนำเงินไป ใส่ไว้ในตู้เซฟที่ทางวัดได้จัดวางเอาไว้ตามจำนวน
เอาเมื่อกี้บริจาคไปแล้วครับ นี่ฮะ
ค่าเช่าบูชาโดยเจ้าหน้าที่ของทางวัดก็ไม่ได้มาตรวจสอบใดๆเลย เพราะว่าตู้เซฟที่เก็บเงินนั้นนะครับก็ตำแหน่งที่ตั้งก็จะตั้งห่างออกมาจาก บริเวณที่เจ้าหน้าที่ของวัด
โอ้คิดว่าถ่ายไว้
อยู่ ก็ถือว่าเป็นการสอนให้พุทธศาสนิกชนได้ฝึกปฏิบัติตน ตาม
เดี๋ยวบอก
ศีลห้าอย่างเคร่งครัดเลยทีเดียว
เรียบร้อยแล้วนะครับ ครับ
วัตถุมงคลต่างๆของหลวงปู่ศุขแห่งวัดปากคลองมะขามเฒ่านั้นก็เป็นที่ เลื่องลือถึงพุทธคุณในหลายๆด้านทั้งอยู่ยงคงกระพัน ป้องกันเขี้ยวเล็บงาจากสัตว์ร้าย เมตตามหานิยมแคล้วคลาด แต่ปฐมเหตุจริงๆที่ทำให้วัตถุมงคลของหลวงปู่ศุข เป็นที่ต้องการนั้นก็เล่ากันต่อมานะครับว่า ก็เริ่มจากการที่ชาวบ้านรอบๆบริเวณวัด ได้รับวัตถุมงคลจากหลวงปู่ศุข แล้วก็ห้อยคอเอาไว้ ซึ่งสุนัขที่ดุดุที่เลี้ยงกันไว้ตามบ้านสวนในพื้นที่ ซึ่งก็ เมื่อเดินผ่านไปมาก็มักจะไล่กัด เมื่อมีใครได้ล่วงล้ำเข้าไปในพื้นที่ ก็ปรากฏว่าสุนัข ที่มาไล่กัดนั้นไม่สามารถที่จะ กัดเข้าได้นะครับรวมทั้ง เมื่อมีกรณีไปเจอสัตว์เขี้ยวเล็บงาอื่นๆก็ไม่สามารถทำอันตราย ต่อผู้ที่อาราธนาวัตถุมงคลของท่านติดตัวเอาไว้ได้ และเมื่อทางกรมหลวงชุมพรได้มาฝากตัวเป็นศิษย์ของหลวงปู่ศุข ก็ยิ่งทำให้ชื่อเสียงของหลวงปู่ศุข แล้วก็วัตถุมงคลของท่านยิ่งกระจรกระจายแพร่หลายออกไปมากยิ่งขึ้นไปด้วย ก่อนหน้าที่กรมหลวงชุมพรจะมาพบกับ หลวงปู่ศุขในครั้งแรกนั้นนะครับ หลวงปู่ศุขท่านมีชื่อเสียง เป็นที่รู้จักของคนในพื้นที่แถบชัยนาทพิจิตรและก็พื้นที่ทางภาคเหนือขึ้นไปอยู่แล้วซึ่งก็มีเรื่องราวต่างๆที่เล่าขานถึงความ เข้มขลังในพุทธาคมของหลวงปู่ศุขแพร่หลายอยู่มากมายไม่ว่าจะเป็นการปราบพยศ ของคนเลี้ยงช้างทางภาคเหนือ ที่ก็นำช้างมาพักบริเวณหน้าวัดแล้วมาอาศัยอยู่ใน บริเวณวัดซึ่งได้แสดง กลการถากหน้าแข้งของตัวเองออกมาเป็น ไม้ฟืน นะครับ หรือว่าการเสกหัวปีกล้วยให้กลายเป็นกระต่าย หรือการเสกใบมะขามให้กลายเป็นตัวต่อตัวแตน ซึ่งภายหลัง ก็ยังเป็นที่มาของการ สร้างพระปลกใบมะขามที่มีชื่อเสียงเป็นที่นิยม ของหลวงปู่ศุขขึ้นมารวมไปถึงเหตุการณ์ที่ข้าราชบริพารของกรมหลวงชุมพรไม่สามารถยิงปืนบริเวณ หน้าวัดได้ ก็มีเรื่องเล่ากันต่อมาว่าในขณะที่หลวงปู่ศุขยังไม่มรณภาพนั้นนะครับ หากมีผู้ใดมาขอให้ท่านปลุกเสกวัตถุมงคลหรือ เขียนเลขยันต์ต่างๆให้ท่านก็มักจะถามก่อนว่าต้องการพุทธคุณทางด้านใด จะเป็นแคล้วคลาดเมตตามหานิยมหรือคงกระพันชาตรีแต่สานุศิษย์ส่วนใหญ่ ก็ปกตินะครับก็ จะขอให้ท่านปลุกเสกให้ครบในทุกๆด้านซึ่งหลวงปู่ศุขเองท่านก็มีเมตตาทำการปลุกเสกให้ทุกครั้งไป เพราะเป็นที่ทราบกันดีว่าความเข้มขลังของพระเวทชั้นสูง ของหลวงปู่ศุขนั้นครบเครื่องทุกด้านทั้งคงกระพันมหาอุด เมตตามหานิยม การมีโชคลาภแคล้วคลาด การย่นระยะทางวิชาการกำบังตัว มหาเสน่ห์เรียกว่าครบเครื่องจริงๆเมื่อขับรถออกจากวัดปากคลองมะขามเฒ่าย้อนกลับมาตามเส้นทางเดิมซึ่งเลียบลำน้ำ บริเวณฝั่งตรงข้ามประตูวัดก็จะมีลานจอดรถริมแม่น้ำ ซึ่งเราก็จะสามารถจอดรถลงไปถ่ายภาพกินลมชมวิว ริมฝั่งแม่น้ำได้อย่างสบายตัวสบายใจ แล้วเมื่อหันกลับมามองภายในกำแพงวัดเข้าไปก็จะมองเห็น วิหารที่กำลังก่อสร้างซึ่งประดิษฐานรูปหล่อ ของหลวงปู่ศุข ที่หันหน้ามาทางริมน้ำเปรียบเสมือนท่านกำลัง ให้พรกับเราที่ได้มากราบสักการะท่านแล้วกำลังจะเดินทางกลับ จากจังหวัดชัยนาทนะครับเราก็ใช้เวลาไปประมาณชั่วโมงเศษๆก็มาถึงจังหวัดนครสวรรค์ จึงได้มาแวะ เรียกว่าแวะเติมพลังกันที่ภัตตาคารเล่งหงซึ่งก็เป็นภัตตาคารเก่าแก่มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักกันดีของชาวนครสวรรค์ แล้วก็ชาวจังหวัดใกล้เคียง เป็นภัตตาคารที่เราก็เมื่อผ่านก็มักจะแวะเวียนมาเติมพลังอยู่เสมอ ด้วย รับรู้ในรสชาติอาหารที่ดีเยี่ยมและข้อสำคัญก็คือสนนราคาของทางภัตตาคารนะครับก็เป็นแบบกันเองมากๆเมื่อเทียบกับร้านอาหารในระดับภัตตาคารจีนขนาดใหญ่ ก็ในวันนี้เราก็เลือกสั่งอาหารที่เบาท้องสักหน่อยเพราะว่ามี เหตุจะต้องเดินทางต่อรายการที่เราสั่งวันนี้ก็มีราดหน้านะครับแหกึ้นสด หน่อไม้จีนและที่พลาดไม่ได้หากเรามาถึงตรงกับ ฤดูกาลพอดีก็คือยำเห็ดโคน ก็รวมรายการอาหารที่สั่งไปก็4อย่าง ซึ่งอาหารก็จะทยอยออกมาไม่ช้านะครับราดหน้าก็จะส่งกลิ่นหอมเส้นนะครับหอมเส้นที่ผัดมาทีเดียว ผัก ก็สีเขียวกรอบ หวานอร่อย สัมผัสเข้าไปเมื่อเราทานเข้าไปนี่อุ่นท้องรู้สึกสบายท้องเลยนะครับ แหกึ้นสดเวลาที่เรากินเข้าไปก็จะมีความรู้สึกเลยนะครับว่ามีแรงดีดสู้อยู่ในปากเราเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ตัวหน่อไม้จีนที่ตุ๋นมากับน้ำซุป โดยทั่วไปที่เราเห็นบางทีน้ำซุปก็จะขุ่นและมีตะกอนแต่ที่นี่น้ำซุปจะใสเลยนะครับแล้วก็ ไม่มีตะกอน รวมไปถึงยำเห็ดโคน ที่มาตามฤดูกาลก็สดกรอบ พร้อมกับน้ำยำที่กลมกล่อม เรียกได้ว่าคุณภาพอาหาร รสชาติอาหาร ดีสม่ำเสมอทุกครั้งที่เราได้มาแวะเวียน ก็เราออกจาก ภัตตาคารเล่งหงแบบอิ่มท้องสบายกาย เช่นเดียวกับตอนที่เราออกจากวัดปากคลองมะขามเฒ่าด้วยความอิ่มเอิบสบายใจ เรียกว่าครบแล้วทั้งอิ่มกายอิ่มใจก็ เดินทางต่อไปบน เส้นทางของเรา มีเรื่องที่น่าอัศจรรย์เรื่องหนึ่งนะครับสำหรับหลวงปู่ศุขและกรมหลวงชุมพรก็คือ ทั้งสองนั้นก็ถึงมรณกาลในปีเดียวกัน โดยกรมหลวงชุมพรพระองค์ท่านก็สิ้นพระชนม์เมื่อ 23 พฤษภาคม 2466 และหลวงปู่ศุขท่านก็มรณภาพเมื่อ 23 ธันวาคม 2566 ดังนั้นในปี 2566 นี้นะครับ จึงเป็นการครบรอบ 100 ปีของการสิ้นพระชนม์และก็มรณภาพของทั้งศิษย์และอาจารย์ ก็ขอให้ ทุกท่านนะครับมาถึงตรงนี้ทุกท่านที่ติดตามช่องสาระสำราญ มายังวัดปากคลองมะขามเฒ่าเพื่อกราบนมัสการหลวงปู่ศุข ซึ่งเป็นพระอริยสงฆ์ที่มีวัตรปฏิบัติเป็นที่เคารพ เลื่อมใสของพุทธศาสนิกชนมานับร้อยกว่าปี ก็ขอให้ทุกท่านจงประสบความสุขความสำเร็จในลาภยศสรรเสริญต่อไป สวัสดีครับ